สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ มาจากพอดแคสต์ตอนหนึ่งชื่อ เงินเดือนคุณถูกออกแบบมาให้ไม่พอใช้ครับ อยู่ในซีรีส์เรื่องที่ทุกคนอยากรู้แต่ไม่มีใครยอมบอก
ชื่อน่าสนใจนะคะ
ครับ หลักๆ คือเขาตั้งคำถามเลยว่าไอ้ระบบเงินเดือนที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เอ๊ะมันถูกสร้างมาเพื่อให้เรามีเงินแบบเหมือนจะขาดขาดอยู่ตลอดหรือเปล่า
คือมันท้าทายความคิดเดิมๆของเราไปเลยนะคะ ที่ว่าขยันแล้วจะรวย หรือวางแผนดีๆ ก็น่าจะพอ อันนี้เขาชวนมองไปที่ตัวโครงสร้างเลย
ใช่ครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาลองเจาะลึกกันหน่อยว่าพอดแคสต์เขาว่ายังไงบ้าง มีเหตุผลอะไรสนับสนุนแนวคิดนี้ครับ
ค่ะ พอดแคสต์เขาไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขาย้อนไปไกลถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย
โอ้ไปถึงตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขาชี้ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกนายทุนเขาต้องการแรงงานเยอะมากๆ เพื่อมาทำงานซ้ำๆในโรงงานทั้งวัน
ครับครับ
ทีนี้พอดแคสต์ก็เสนอว่าระบบค่าจ้างเนี่ยอาจจะถูกคิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์นี้ คือจ่ายให้พออยู่ได้ มีแรงกลับมาทำงานพรุ่งนี้
แต่ไม่เยอะพอ
ใช่ค่ะ ไม่เยอะพอที่จะแบบว่าเก็บเงินก้อนโต หรือมีอิสระทางการเงินจนอยากจะเลิกทำไปง่าย
อ๋อ เข้าใจละ คือถ้าจ่ายเยอะไป คนงานอาจจะมีทางเลือกอื่น อาจจะพัก อาจจะไปคิดอย่างอื่นได้ ซึ่งนายจ้างยุคนั้นคงไม่ชอบ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องวงจรที่พอดแคสต์พูดถึงล่ะครับ มันเป็นยังไงนะ
ค่ะ เขาอธิบายวงจรนี้ไว้ชัดเจนเลย คือพอได้เงินเดือนมาปุ๊บ ส่วนใหญ่ก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าเช่าบ้าน ค่ากินอยู่หนี้สินต่างๆ
ครับ
มันก็จะเหลือเก็บน้อย หรือบางทีไม่เหลือเลย
อืม
แล้วพอมีเรื่องด่วนต้องใช้เงิน เช่น ป่วย หรือมีอะไรพังต้องซ่อม
ครับ
ก็ช็อตเลย
ใช่ค่ะ เงินไม่พอ ต้องไปกู้เพิ่ม หรือไม่ก็ต้องทำงานหนักขึ้นอีก วนกลับไปรอเงินเดือนรอบหน้ามาเคลียร์ของเก่า มันเหมือนติดกับดักอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูคุ้นมากเลยนะคะ เหมือนสถานการณ์ที่หลายคนเจออยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอดแคสต์เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับค่าแรงขั้นต่ำด้วยไหมครับ มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เขาตั้งข้อสังเกตว่าไอการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้ตั้งต้นจากคำถามว่า คนคุณได้เท่าไหร่ถึงจะอยู่ดีมีสุข มีเงินเก็บบ้าง
อ้าว แล้วตั้งจากอะไรครับ
เขาเสนอว่า หรือมันมาจากคำถามว่า จ่ายน้อยสุดได้เท่าไหร่ ที่คนงานยังพอมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ตาย แล้วก็ยังกลับมาทำงานไหว
โห ถ้าคิดแบบนั้นจริง
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นการปรับขึ้นค่าแรงมันก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับค่าครองชีพจริง ๆ เท่าไหร่ อาจจะขึ้นกับอย่างอื่นมากกว่า เช่น สภาพเศรษฐกิจตอนนั้น หรืออำนาจต่อรองทางการเมือง
แปลว่าพอดแคสต์กำลังจะสื่อว่าปัญหาเงินไม่พอใช้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ความผิดเราคนเดียวที่แบบ วางแผนไม่ดีขี้เกียจอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แก่นของเขาคือตรงนั้นเลย คือระบบเองต่างหากที่อาจจะไม่ได้เอื้อให้เราสำเร็จทางการเงินตั้งแต่แรก
แต่เหมือนออกแบบมาให้เราอยู่กับที่เป็นแรงงานต่อไปเรื่อยๆ
ประมาณนั้นค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าไม่มีใครหลุดไปได้นะคะ ก็มีคนที่ทำได้สร้างตัวได้ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ระบบมันอาจจะทำงานแบบนี้อยู่
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าจะสรุปไอเดียหลักๆ จากพอดแคสต์ตอนนี้ ก็คือการเสนอว่าระบบเงินเดือนอาจเป็นกลไกที่ถูกออกแบบมาอย่าง อาจจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เพื่อให้คนส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพิงระบบทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีพอใช้จริง ๆ สักที
ถูกต้องค่ะ และคำถามที่เขาฝากไว้ตอนท้าย ซึ่งชวนคิดมาก ๆ เลยก็คือ พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ จะยอมรับมันไปเรื่อย ๆ หรือจะเริ่มหาทางออกจากกรอบนี้
ครับ
ก่อนที่อะไรๆมันจะยากไปกว่านี้หรือเปล่า เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้แต่ละคนกลับไปคิดทบทวนมุมมองตัวเองจริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองที่กระตุกความคิดแรงเหมือนกันนะครับ สมชื่อซีรีส์เขาเลย เรื่องที่ทุกคนอยากรู้แต่ไม่มีใครยอมบอกจริง ๆ ครับ